นะครับ ข้อสี่โจทย์ก็ถามว่าจากรูปถ้ามีเยื่อหุ้มเซลล์ชนิดหนึ่งคั่นกลางสารละลายสองข้างที่กำหนดให้ และลูกศรแสดงแสดงทิศทางของการเคลื่อนที่ของสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ที่เกิดขึ้น รูปใดแสดงการเกิดออสโมซิสที่ถูกต้อง อ่าก็มาดูรูปกันนะครับ โจทย์ก็ให้มาว่ารูปแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูปสองรูปสามรูปสี่ก็มาดูทีละรูปเลยนะครับ รูปแรกเนี่ยเขาถามพูดถึงออสโมซิสใช่ไหมครับ อ่า เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าออสโมซิสคืออะไร ออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำครับ มันคือการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน ออสโมซิสคือการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน ต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านด้วยนะครับ ถึงเรียกว่าเป็นออสโมซิส แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาก็ให้เยื่อเลือกผ่านมาหมดทุกข้อเลยดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้นะครับ อ่า การเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านจากบริเวณที่น้ำมาก ไปน้ำน้อย น้ำมากแสดงว่าสารอะไรเนี่ยก็เป็นเข้มข้นน้อยนะครับ ไปเข้มข้นมาก อ่า เราก็มาดูว่าเราจะดูแบบนี้หรือแบบ เราจะดูแบบนี้หรือแบบนี้ง่ายกว่ากัน อ่า โจทย์ก็ให้มาเป็นความเข้มข้นของโซเดียมคลอไรด์นะครับ ดังนั้นเราต้องจำนะครับว่าออสโมซิสที่แท้จริงเนี่ยต้องเกิดจากเข้มข้นน้อยไปเข้มข้นมาก ก็มาดูเลย choice แรก choice แรกเนี่ยจากเข้มข้นน้อยหรือเปล่า ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วชี้ไปทางนี้ ดังนั้นจากน้อยไปมาก อ่า ข้อนี้ก็เราเก็บไว้พิจารณานะครับ <coughs> ส่วนข้อสอง โห ข้อสองนี่ก็ตรงข้ามกับข้อแรกเลยนะครับ ก็จากเข้มข้นมากไปน้อย ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดชัวร์ๆครับ ข้อสาม ข้อสามก็ อ่า ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ก็ยังเป็นเข้มข้นจากมากไปน้อยอยู่ดี ดังนั้นก็ผิดไปนะครับ ส่วนข้อสี่ ข้อสี่ เข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของซูโครส ส่วนข้อห้า แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมีแค่น้ำกลั่นอย่างเดียว ไม่มีซูโครสเลย ก็ถือว่าเป็นเข้มข้นจากมากไปน้อยอยู่ดี ดังนั้นข้อสี่ก็ผิดไปครับ ก็วนกลับมาตอบข้อหนึ่งนะครับ การแพร่เนี่ยก็มีหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวจะพูดในข้อต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังมีใช้ความรู้อีก